สวัสดีจ้า ตอนนี้หนูกำลังจะออกจากโรงพยาบาลแล้วค่ะ นี่นะพี่น้องตอนนี้กำลังสิออกจากโรงพยาบาลเตรียมเก็บเครื่องเก็บของนะพี่น้องเดี๋ยวไปเบิ่งกันตอนอยู่บ้านกันเลยพี่น้อง
เตรียมโตสิมื้ออะไรพี่น้อง แม่ใหญ่เพิ่นนอนกับหลานเพิ่น มีแต่หมุงใหญ่นะพี่น้องหมุงน้อยหมุงขอบบ่ทันไปซื้อมาอยู่เนาะ เนี่ยหมุงใหญ่ขอบ <laughs> หลานกับใหญ่เพิ่นนอนนำกันนะฟังผมก็สิเป็นคนดิน ไฮโลนะพี่น้อง ดินไม้อีเต้า แต่ว่าสักแค่ก็บ่ได้ย่างไปนะพี่น้อง เมิดเฮือนสักแค่อยากเมิด ตอนนี้สักแค่ก็อยู่กำอยู่ไฟอยู่พี่น้อง แล้วสิเป็น นม เพราะว่านมสักแค่ยังบ่ทันมีนะพี่น้องก็เลย ซื้อนมมาให้ แล้วก็ตะกร้าใส่เสื้อผ้าแล้วก็สิได้หมวกผ้าอ้อมเนาะพี่น้อง
มันเป็นเดือน
นี่ แล้วก็สิมี อีช่างหมงมุงขอบมาเลย เดมุงขอบพี่น้อง ก็ขอบคุณนะชัยภูมิหลายๆเด้อที่โอนเงินมาให้ ก็ได้เงินนี่มาซื้อสิ่งของนะพี่น้องของสายของหนอง สายของแก้วซื้อ อ๋อของแก้วทหารวะ หอยดีใส่ตาแล้วเว้ย เออ
มันของไทยมันเลยขายก็คือตรงนั้นตรงนั้นใช่เดียว
เออบ่งขอบมันไปตาห่างไอเล่พี่น้อง แต่เฮือนก็สิเหมิดแน่นอนนี่เนาะ
สี่สิบ
แต่เอาเงินมานะจ๊ะ
เออ
เอาเงินเงินโอ้ยแถมแล้วของไทยอย่าง
เออแม่นโอ้เพิ่นก็ได้ของหลายอย่างหมดเท่าไหร่นี่
ข่อยสองอันเขาบอกเพิ่น
สี่แสน
หมดสี่แสน
สี่แสนห้า
โอ้ หมดสี่แสนพี่น้อง หน้าเพิ่นก็โอนเงินมาให้จำนวนเงินก็ พันหาเนาะ พันหาแล้วค่ะก็จะก็หักไปแน่แล้วก็ สำได้ก็สร้างเนาะพี่น้องก็ดีใจหลายที่เพิ่น มา ผูกแขนร้านเนาะผูกแขนร้านหน่อยพุ่นล่ะเนาะ ตอนรับร้านหน่อย นี่แหละของที่ว่าทุ่งซื้อมาก็หมดหลายอยู่เนาะ
ก็ให้น้าค่ะห้าไปเอา
อันนี้ก็สิเป็นครีมอาบน้ำพี่น้องโอ้
เฮ็ดโบด แห้ง
ครีมอาบน้ำแล้วก็อีหยังอีก
ข้าวอะไรไม่กระชอบก็
ของหลังขวดนมนำพี่น้อง โอ้ก็ขอบคุณหนาหลายๆเนาะขอบคุณหลายๆบอกยังบ่ได้เลยพี่น้องดีใจหลายเนาะที่เพิ่นก็ได้มาช่วยเหลือ ซื้อสิ่งของของน้อง
เออพอดีแล้วไปเปลี่ยนเอาตอนนี้ไปเปลี่ยนเอา
เออ น้องเตาอ่ะโอ้ยซื้อหมวกมาใหม่ เบิ่งเบิ่ง ขึ้นน่ะ
ขาย
อ๋อจะมาใส่หมวก
แท็กซี่เก่าใหญ่มันขายเพราะอะไรเลี้ยงลูกแล้วบ่ขายไว้หยังเนาะอยากให้ขายเลย
เด้วันนี้ นอนเลยนอนค่ะอีหลีพี่น้อง
แป๊บเดียว
เดี๋ยวสักแค่ก็สิให้เบิ่งน้องเนาะเพราะว่า เอฟ ซี ขอเข้ามาว่าขอให้เบิ่งแหน่เนาะให้เบิ่งแหน่ให้เบิ่งน้องแหน่อัดคลิปให้เบิ่งแหน่สักคลิปเนาะ อ่ะสักแค่ก็ลงมาจากอ่าอ่าอันนั้นแหละเนาะทิ้งไฟเห็นดิ ไฟก็สิอยู่ลมพี่น้องสักแค่ก็ลงมา สิมาอัดคลิปให้พี่น้องเบิ่งสักแค่ก็กินน้ำหอนนะพี่น้องต้องกินน้ำหอนให้ได้อีกแต่ว่าคนก็หลายเนาะเขาเจ้าเล่นไพ่เล่นเนาะ นี่ซื้อหมวกมาใหม่เนาะหนาจากชัยภูมิเพิ่นก็โอนเงินมาให้ ผูกแขนหลานเพิ่นน่ะเนาะนี่ซื้อซอบมือซอบตีนพี่น้องเบิ่งเพิ่นน่ะสีชมพูหมดโอ้ย ขอบคุณแน่ว่าติ ขอบคุณค่ะสิว่า <laughs> เดี๋ยวเด้อพี่น้องเด้อเดี๋ยวเพิ่นก็ว้ายว้ายว้ายตกใจตกใจ ว้ายตกใจตกใจเพิ่นพี่น้องเพิ่นส่องใหญ่กว่าคนอีก แต่ว่าแท้จริงนี่อันนี้สิเป็นสิเป็นทั้งหลังเนาะแต่ว่าจะแค่ใส่ทั้งหน้าเพราะว่าคันนอนเต็งมันก็สิเจ็บเด้อพี่น้อง บางบางบางถุงเท้าในถุงเท้าก็สีใดเนาะถุงเท้านี่เนาะ อยู่ไสแหละเนาะ ห่อคักพี่น้องเพิ่น นี่พี่น้องถุงเท้าเพิ่น โอ้ยถุงเท้าก็สีชมพูเด้อนี่ไหน อันนี้ก็สิเป็นผ้าแพรของเจเนาะเจ เจตอนสักแค่เฮ็ดจุ่มแซ่บอินเตอร์เนาะเพิ่นก็อ่า เอามาให้ร้านหน่อยเพิ่นเนาะแล้วก็สิมีขวดนมมีหลายอย่างอยู่เนาะพี่น้องเดี๋ยวสักแค่ก็สิให้เบิ่งนำกันเนาะว่าเจ เจสักแค่หันเพิ่นให้หยังแหน่เนาะตอน สักแค่สิกลับลงมาขอดเพิ่นก็ได้ให้ร้านหน่อยเนาะ เพิ่นน่ะเบิ่งหน้าร้านหน่อย สวัสดีค่ะดิ นี่เนาะพี่น้องก็สิมีขวดนม แต่ว่าอันของดุนบ่มีดอกพี่น้องเพราะว่าอันนี้สิเป็นของลูกเจเนาะแล้วก็เก็บไว้ แล้วก็เลย ให้ มันก็สะอาดดีได้พี่น้องนี่สักแค่ก็บ่ลำบากซื้อนะพี่น้องก็ดีใจหลายโทษที่ซื้อซื้อแต่จุกมันมาใส่เนาะบ่ทุงไปซื้อมาใส่ล่ะ แต่ก็บ่มีหม่องจับเนาะก็บ่เป็นหยังพี่น้อง เพราะว่าสักแค่ก็อาจสิบ่ได้ซื้อไปนำเนาะก็บ่ได้ใส่ใจหลายนะพี่น้อง แล้วก็ สิเป็นของเจเนาะพี่น้องว่ามีหยังแหน่เนาะสิมีผ้าอ้อมนี่แล้วก็มี มี นมเนาะ มีขวดนม นี่แล้วก็สิมีที่ปั๊มนมเนาะพี่น้องนี่ เจเพิ่นให้มา อันนี้ที่ปั๊มนม แล้วก็สิมีสูตรผู้ใหญ่เนาะพี่น้องสูตรผู้ใหญ่ก็อยู่ในห้องสักแค่ก็บ่ได้มาค้นให้พี่น้องเบิ่งเนาะอ่ะบ่เป็นหยังเดี๋ยวสักแค่สิให้เบิ่งแต่ สูตรเล็กหน่อยเนาะ สูตรผู้ใหญ่ให้ประมาณลูกเจแล้วก็ สามปีเนาะ อันนี้สิเป็นสูตรเล็กหน่อยพี่น้อง ที่ว่าเอ่อ นี่เนาะพี่น้องอันนี้ก็สิเป็น อันนี้ปูสื่อไหเนาะ เพิ่นก็บ่ได้ซื้อดอกพี่น้องเอาง่ายๆคือแบบ แบบคนอยู่สหรัฐเนาะเพิ่นก็ส่งมาให้หั้นนะส่งมาให้ร้านร้านของปูเนาะร้านของปูก็ใส่บ่ได้พี่น้องแต่แรกเกิดอยู่แต่ว่าสิเป็นสุดใหญ่เนาะพี่น้อง อ๋อสุดก็สิน้อยเออขอโทษอ่าขอโทษขออภัยพี่น้องเพราะว่าน้องก็สิโตใหญ่หั้นนะเนาะก็เลยใส่บ่ได้นี่ นี่พี่น้องให้เราสุดพี่น้อง สุดเนาะ สุดสิอันนี้สิเป็นสองขายาวพี่น้อง เห็นเนาะก็สิมีหลายสุดแหละพี่น้องนี่หลายสุดเนาะ เพราะว่าสะแขกก็สิเออสะแขกเห็นบ่หวังอยากได้ผู้หญิงเพราะว่าก็ได้สุดมาเพิ่นฝากมาตั้งแต่กทมพุ่นน่ะเนาะฝาก เพิ่นอยู่อีสานเนาะพี่น้องเพิ่นมีแฟนอยู่อีสานเพิ่นก็เลยโอนมาให้ นี่พี่น้อง เป็นตาฮักหลาย ก็มีหลายสุดสิเป็นแขนยาวแขนสั้นนะพี่น้องแต่ว่าสะแค่ว่าสุดแบบนี้เป็นตาฮักเป็นตาฮักเนาะนี่ถ้าใส่ให้ เจเพิ่นก็ตั้งชื่อให้น้องอินเตอร์เนาะพี่น้อง เพราะว่าสะแค่เฮ็ดจุ่มแซ่บอินเตอร์เนาะแล้วก็ อ่า ที่สะแค่เฮ็ดงานให้ก็สิเป็นจัดจุ่มเนาะเป็นจุ่มอินเตอร์จุ่มหมูจุ่มทะเลจุ่มอิหยังหั้นแหละเนาะพี่น้อง เจเพิ่นก็เลยให้จุ่มน้องอินเตอร์ว่าซั่นเนาะ นี่เสือหนาวก็มีพี่น้องเห็นนะ เป็นตาหักอะไรเนาะพี่น้อง สะแค่บ่มี <laughs> บ่มีมือกลองพี่น้องต้องจับเองเนาะ โอ้ยขาวกันกับหนองเลย ดีแต่ใดผู้หญิงคือควรเนาะพี่น้องถ้าใดผู้ชายอาจเสียใจเลยใส่บ่ได้ มีแต่เป็นสุดผู้หญิงทั้งนั้นเนาะ นี่แหละก็หลายอยู่เนาะ สะแค่ก็บ่ได้เหลือออกมาหมดเพราะว่าพับไปแล้วพี่น้องหลายสุดอยู่ประมาณสิบปลายสุดเนาะ ของเจก็สิมีเสื้อผู้ใหญ่เนาะแล้วก็มีแพรแล้วก็เสื้อสะแค่ก็ใส่ได้ตัวนึงเนาะ นี่ผ้าแพรนี่ก็อุ่นหลายพี่น้องอุ่นๆสะแค่ก็ได้นี่แหละตุ่มให้น้องเนาะ สะแค่ก็บ่ได้ใส่ใจหลายปานใดนะพี่น้องเพราะว่ามาบ้านก็คือว่าแหละถ้าว่า หน้าเพิ่นบ่มาซอยก็อาจสิบ่ได้ใส่ถุงมือถุงตีนดอกเนาะ <laughs> ก็สิได้ใส่ก็ประมาณคู่นึงนั่นแหละอันนี้ก็ซื้อมาเพิ่มนะพี่น้อง เพราะว่าเมื่อวานนี้ซื้อมาคู่นึงเลยเนาะเพราะว่าน้องก็หนาวหั้นนะพี่น้อง นี่เนาะพี่น้องอันนี้ก็สิเป็นเจเพิ่นซื้อให้เนาะ เจจากชัยภูมินั่นแหละ นี่อันนี้ อันนี้เจซื้อให้เนาะเจซื้อให้ว่ามอบให้น้องอินเตอร์ว่าซั่นเนาะ อันนี้ก็สิเป็นกำไลเงินพี่น้องกำไลขาเนาะเพราะว่าเจเห็นอยู่ในข่าวแบบข่าวเล็กน้อยแบบนอนจังซี่แหละพี่น้องแบบผ้าห่มปกหน้าปกตาเนาะพ่อแม่ก็บ่ละยินเพราะว่าถามว่ามีกระลิงนี่มันแบบหายใจบ่ออกมันก็สิเด่นไปเด่นมาเนาะพี่น้องพ่อแม่ก็อาจสิตื่นหั้นนะเจแล้วก็ซื้อให้เนาะนี่พี่น้องงามงามแต่ว่าสะแขกก็บ่ทันใส่น้องดอกเพราะว่าน้องยังอันนี้อยู่เนาะเดี๋ยวถ้าสะแขกใส่ก็สิได้อันนี้ให้พี่น้องได้เบิ่งนำกันนี่เนาะพี่น้องตอนนี้สะแขกอะมานั่งนานบ่ได้พี่น้องเพราะว่าสะแขกก็ต้องไปอยู่กำอยู่ไฟเนาะออกมานั่งเหิงจะสิบ่ได้เด้พี่น้องเออแม่สบายดีนะแม่
สบายดี
<laughs> แม่นั่งเฝ้าหลานเออเล่นก็สบายดีอ่าสะแขกก็บ่ได้มาใส่เนาะเดี๋ยวบัดใส่ก็สิได้ส่งให้เจเบิ่งแหละเพราะว่าตอนน้องยังน้อยอยู่น้องยังบ่ทันอันนี้อยู่พี่น้องอีกสองสามวันก่อนเนาะนี่พี่น้องรอบสุดท้ายสะแขกก็สิเบิ่งสะแขกก็สิขึ้นไปอยู่กำเลยเนาะพี่น้องเนาะโอ้ยตื่นนิดตีให้ เอฟ ซี เห็นหน้าชัดๆแน่โอ้ยพุ่นน่ะพุ่นน่ะพี่น้องสิหายแล้วโอ้ยแม่กวนเลยเด้นี่เห็นสิว่าสวัสดีค่ะเดี๋ยวมื่นตาเนี่ยเออบ่มื่นตาสะแขกก็สิขอบเนาะพี่น้องเอาไปเด้อ <laughs> ขอบแล้ววันนี้สะแขกก็สิไปนอนนะโอเคพี่น้องสำหรับคลิปนี้สะแขกก็สิขอจบคลิปเนาะถ้าใครมาคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจสะแขกเด้อพี่น้องเพราะว่าวิวก็บ่ค่อยสิเห็นปานใดนะพี่น้องเพราะว่าเฮือนสะแขกมืดเพราะว่าสังกะสีต่ำเนี่ยเนาะอากาศก็ร้อนร้อนพี่น้องโอเคขอลาไปก่อนขอกล่าวคำว่าสบายดี